พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ
ขอความเจริญ กับคณะสงฆ์ และท่านผู้เข้าร่วมปฏิบัติมีท่านข้าราชการ ท่านนักธุรกิจนิสิตนักศึกษาบาสกบาสิกา ผู้มีบุญทุกท่านที่อยู่ที่วัด ที่มาเข้าร่วมและท่านที่ติดตามอยู่ที่บ้าน อยู่ต่างประเทศวันนี้เป็นวัน เรียกวันพระสงฆ์ ศาสนาพุทธเราที่เรารู้กันก็คือมีวันพระพุทธ วันพระธรรมวันพระสงฆ์วันพระพุทธคือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในวันวิสาขบูชา วันพระธรรมคือวันที่องค์พระศาสดาแสดงธรรมครั้งแรก ให้กับอัญญาโกณฑัญญะ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้กรุงพาราณสีนะ เรียกวันพระธรรม วันที่สามในวันพระสงฆ์ที่มีพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์มาประชุมกันแล้วก็ได้รับคำสั่งคำสอนที่ เป็นหัวใจคำสอนพุทธศาสนานะที่พระองค์ให้โอวาทปาติโมกข์นะ นั่นเป็นวันชาวพุทธเรา ส่วนใหญ่ ไม่มีโอกาสแบบพวกท่านทั้งหลายนะ ส่วนใหญ่ก็ได้ไปใส่บุญทำบุญตักบาตรก็กลับไปบ้าน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนท่าน เป็นชาวพุทธ สะสมมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติจึงได้มา ได้มาอยู่วัด <laughs> ถ้าไม่ได้มาวันเดียว <laughs> ไม่ได้มาชาติเดียว <laughs> จึงได้พอวันสำคัญท่านได้มาเข้าปฏิบัติ เพื่อเรียนแบบ ทำตามรอย ของพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกรอยพระอรหันต์เราต้องทำตามรอย ก็เรียนเรียนแบบ พอเรียนแบบเรียนแบบเรียนทำตามเรียนทำตาม เดี๋ยวมันจะเป็นความเคยชินพอเป็นความเคยชินก็เลยเป็น แบบฟอร์มทั้งหมดเลยนะเกิดขึ้นปรากฏแก่ผู้ที่ทำตามแบบ นะ นั้น การมาเรียนแบบ นะบางทีทำแบบว่าพระอรหันต์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์นั้นเป็นยังไงบ้าง พระอรหันต์เป็นผู้มีสติ มั่นคง ไม่หลงไม่ลืม พระอรหันต์นั้นเป็นรากฐานของพระอรหันต์ที่สำคัญคือ เป็นผู้ที่มีความกตัญญู เรียนแบบ เหมือนที่ท่านมากราบมาสวดมนต์เนี่ย ยกบุญให้กับพ่อแม่ ให้กับครูบาอาจารย์ให้กับคนที่เรารัก คนที่มีคุณแก่เราและให้คนที่เกิดมาในโลกนี้ ต้องการความสุขเหมือนกันหมด ให้ไม่มีประมาณ นะ นั่นพระอรหันต์เป็นผู้ต้นแบบของความกตัญญูเราเรียนแบบความกตัญญูนั่นพุทธเราเรียนกรรมฐานไม่มีหลักสูตรใดที่ ท่านเรียนตามมหาลัยเรียนตามโรงเรียนเนี่ย ไม่มีหลักสูตรนี้ เคยมีใครเคยไปเรียน มีความกตัญญูที่โรงเรียนมีครูเคยสอนไหมน้อยมากเพราะเป็นหลักสูตรจึงบอกเวลาไหว้กราบเพื่อนมันต้องยกบุญให้พ่อแม่เรา แล้วท่านมาเรียนเนี่ย เรียนแบบมองเห็นเพื่อนต้องปรารถนาเพื่อนที่ปฏิบัติธรรมโดยให้มีสติปัญญามีความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุข เนี่ยคือเรียนแบบพระอรหันต์ บางทีเอ๊ะทำไม มาทำอ๋อนั่นคืออาตมาพยายามถอดแบบมาเพื่อให้ท่านเรียนแบบ <laughs> พอท่านให้แบบบ่อยๆให้กับคนที่คนที่เรารักคนในครอบครัวเราคนที่ปฏิบัติธรรมให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาทุกคนมีความสุขความเจริญ และตั้งจิต นะให้แน่วแน่ว่าการมาปฏิบัติทุกครั้งขอ ให้ข้าพเจ้าเกิด บุญกุศล ให้ เกิดความสว่างเกิดความสะอาดเกิดความสงบและเกิดบุญเกิดปัญญา จะได้หลงทิศหลงทาง ให้มีวาสนาถึงคำสอนที่บริสุทธิ์จงไปสู่มรรคผลนิพพาน นั่นคือเรียกแบบ เรียนแบบพระอรหันต์นั่นพอเรียนแบบนั้นจึงพอมาเรียนแบบก็คือพระองค์ประกาศไว้ธรรมะคำสอน นะพอถึงวันที่สามเนี่ย พูดมึงโยมจะมากี่ครั้งก็ได้ก็จะฟังอยู่เรื่อยๆเนี่ย ธรรมะเราก็ฟังธรรมะธรรมะคือสิ่งที่มีก่อนเขาธรรมะในสิ่งที่เกิดโดยธรรมชาติมีก่อนพุทธเจ้าเกิดก่อนพุทธเจ้า แต่พระองค์เป็นผู้ที่ได้ตรัสรู้ได้รู้ความจริงรู้ธรรมชาติตัวนี้ พอเข้าสู่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ก็เลยเอามาประกาศ มาทำให้เรารู้พอดีเราไม่ค่อยรู้เราคิดว่า ทั้งที่ท่านทั้งหลายเนี่ย เหมือนแขนขาของท่านเนี่ยเป็นของธรรมชาติ แต่พอเราไม่รู้ว่าเราคิดว่าเป็นแขนของเรา ขาของเรา เอาธรรมชาติเป็นความยึดมั่นเอาธรรมชาติเป็นของตัวเองเป็นสามีของเราเป็นภรรยาเนี่ยก็ธรรมชาติทำให้เป็นทุกข์ นั่นพอมาเรียนวิชาพระอรหันต์มีแบบไม่มีนั่งแบบไม่นั่งเดินแบบไม่เดินยืนแบบไม่เดิน เดินแบบไม่เดินยืนแบบไม่ยืน เพราะที่ยืนที่เดินที่นั่ง เป็นของสมมติแต่สมมติ ก็จะมีอยู่ภายนอก ไม่ปฏิเสธเพราะเราอยู่ในโลกสมมติเราเกิดมาด้วยของสมมติ มติเป็นพ่อแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็น ลาวเป็นเขมรเป็น ฝรั่งเป็น ยวนเนี่ยก็สมมติขึ้นมา ก็ติดเป็นนิสัย จนสมมติคำพูดกันว่านี่คือยอนี่คือยกย่องอันนี้คือปอปั้นอันนี้คือด่านี่คือว่าเลยหลงเลย <laughs> เลยหลงหลงเลยมันสะสมบาปเข้ามาสู่ในใจเนี่ยนั่น พอหลงเขาว่าเราไม่ดีปุ๊บเราก็โกรธเลยนี่กรรมส่งผลเลยเนี่ยเรียกอวิชชา นั้นพอมาเรียนวิชาพระอรหันต์ทั้งปวงเนี่ย เราต้องทำทิฏฐิ ให้เห็น ที่มีข้างนอกไม่ใช่ของแท้เป็นของปลอมเหมือนที่ท่านมีบ้านมีรถมีที่ดินมีที่ไร่ที่นาที่สวนทั้งปวงเนี่ย มีเงินมีทองทั้งหมดเนี่ย เป็นของปลอม <laughs> แต่เราต้องอยู่ในของปลอมพอท่านตายออกไปด้วยไม่ได้เนี่ยของปลอม <laughs> ลูกออกไปไม่ได้เมียก็ออกไปไม่ได้เนี่ยของปลอม <laughs> เงินหรือบ้านช่องทั้งหลายของท่านเนี่ยออกไปด้วยไม่ได้นะแต่ท่านหลงติดในของปลอมอ่ะจึงบางคน มารู้ได้บางคนเวลาเกิดอเพศเกิดเหตุแบบทุกอกทุกใจสุดเลย นะเหมือนที่ตุรกี แผ่นดินไหว บ้านสร้างอย่างดีเจ็ดชั้นเนี่ย เงินไม่กล้าไปฝากธนาคารกลัว กลัว กลัวมีคนกลัวรัฐมันไม่มั่นใจว่าธนาคารจะรักษาเงินได้ก็เลยแกไม่ฝากธนาคารไว้ที่บ้านหมดเลย พอแผ่นดินไหวไฟไหม้ ทรัพย์สินที่มีทั้งหลาย เกลี้ยงหมดเลย สลดใจ ถ้ารู้อย่างนี้เราต้องให้บุญทำบุญทำทานหมดแล้ว <laughs> ตอนที่มันหมดคิดจะทำบุญนั่นท่านเวลาท่านไม่สบาย เมื่อท่านได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย แต่มาจึงเวลาโยมไม่สบายเนี่ย ถ้าโยมที่นับถือ มีความศรัทธาเนี่ยบอกไม่สบายเนี่ย ถ้าไปได้จะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ไปเยี่ยมไปสวดมนต์ให้แผ่เมตตาให้แล้วก็ถามว่า ถ้าออกจากโรงพยาบาลทำอะไรอยากไปทำบุญ <laughs> ท่านออก <laughs> คือไปไม่ได้นะ <laughs> อยากทำบุญคือมองเห็นอะไรทุกอย่างไม่มีมีแต่ของปลอมแม้แต่ลูกหลานเราจะคิดอาจจะพึ่งเขาในสุด ไม่เหมือนที่เราคิดพอเราสบายไม่สบาย นั้นพอมาเรียน <laughs> มาเรียนวิปัสสนากรรมฐานให้เรียนพึ่งตัวเองพึ่งตัวเอง นั่นก็เลยต้องดูแลสุขภาพดูแลอารมณ์ทำให้มีความอบอุ่น มันตมาเงี้ยสมมติตมาเป็นพระเนี่ย มาเป็นพระตมาสมมติตมาไม่สบายนะตมาไม่ต้องทำประกัน ประกันยังมากกว่าจ่ายล้านสองล้าน ถ้าตมาไม่สบายไปโรงแรมไปนอนโรงพยาบาลว่าไม่สบายเดี๋ยวคนโอนมาเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> มากกว่าประกัน <laughs> เพราะเราได้ทำสิ่งที่ดีไว้เข้าใจไหมทำไมเพื่อนตมาเป็น พระที่ออกรายการโทรทัศน์ออกรายการวิทยุ ตอนนี้ท่านไม่ได้เป็นท่านไม่อยู่แล้ว เพราะท่านเป็นมะเร็งในลำไส้ เพราะท่านชอบฉันตามปาก ชอบอร่อยถ้าไม่อร่อยไม่ฉัน <laughs> นั่นท่านจำไว้เลยอะไรอร่อยนี่คือโรค ในสุดเลยท่านมรณภาพท่านไปอยู่โรงพยาบาลท่านเชื่อไหมว่าโยมที่ออกไม่ได้ออกรายการวิทยุ โยมก็จะมาเยี่ยมมาทำบุญ อยู่เจ็ดวันได้ได้สองล้านเลยอยู่เจ็ดวัน <laughs> ไม่สบาย เนี่ยคนมีบุญ <laughs> มีบุญนั้น จึงบอกทั้งหมดของปลอมนั้นพระท่านนั้นท่านต้องพึ่งตัวเองยิ่งโยมท่านใดคิดว่ามีลูกน่าจะดูแลเรานะพึ่งเดี๋ยวจะผิดหวังนะ ความหวังจะผิดหวังได้ แล้วแต่บุญนั้นเวลาการปฏิบัติธรรม จึงคำสอนเจ้ามันมหัศจรรย์ตรงหนึ่งที่อยากได้มันจะไม่ได้อยากมีมันจะไม่มีต้องทำจนไม่อยากได้ เวลามีเหตุการณ์อะไรเรื่องการงานเรื่องครอบครัวเรื่องทำจนไม่อยากได้เมื่อจิตไม่อยากได้มันจะมาของมันเองเลย นะ นั้นถ้าท่าน โดยเฉพาะโยมที่ มีลูก มีสามีมีภรรยาที่ บางทีบางทีลูก คิดว่าเราจะพึ่ง ลูกได้ ห้ามคิดพึ่งนะห้ามคิดได้แต่ไม่เป็นนะ บางที เห็นเรามีเหมือนแม่บางคนที่มีเมื่อคนปากช่องเคยร้องไห้ออกทีวีตั้งหลายรายการนะ มีทรัพย์สินมากมายให้ไปในสุด พอลูกสาวตัวเองตอนไหนก็ดีอยู่กับเองพอตอนนี้มีสามีสามีคิดโกงเลย <laughs> นอนคุยกันจะโกงแม่จะยังไงโกงกัน <laughs> คิดโกงแม่เลยเอาทรัพย์สินของแม่มาเป็นของตัวเองหมดเลยต้องฟ้องร้องขึ้นศาลวุ่นวายเลย นั้น มีบุญท่านนี้เป็นที่พึ่งที่แท้จริงนะนั้นให้ท่านมีบุญเพราะมีบุญโลกก็ดีเองสามีก็ดีเองภรรยาดีเองคนงานทุกอย่างดีเองบริวารดีเองไม่ต้อง ไม่มีก็จะมีคนดูแลให้พอมีบุญเนี่ย นั่นเรามาเรียนวิชาพระอรหันต์จึงเป็นผู้ที่ไม่หวังอะไรทั้งนั้น หวังให้ตัวเองมีความสุขและให้คนทั้งหลายอยู่ใกล้มีความสุข นั่นท่านมาเรียนในวันมาฆบูชาเนี่ย ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมดาไม่ได้ต้องมาเรียนแบบเลย นั่นวันนี้ถ้าใครนั่งแล้วลุกไปลุกมาแสดงว่าไม่เรียนแบบความอดทน <laughs> พระอรหันต์เป็นที่มีเรียนแบบความอดทน <laughs> นะอดทนเพราะอดทนจำได้ แล้วก็เรียนแบบ ด้วยการคือการสะสมเนี่ยพอเรากำหนดเหมือนที่ท่าน ท่านผลัดเปลี่ยนจันทุมหมอด็อกเตอร์เนี่ย ท่านให้ท่านกำหนดบางทีท่านกำหนดไปเจ็บหนอเดินหนอนั่งหนอยืนหนอจริงแล้วพอกำหนดไปท่านรู้ไหมว่า แต่พอดีท่านกำหนดไม่ถึง ถ้าเจ็บหนอกำหนดกำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอปุ๊บมันได้รอบปุ๊บมันจะเป็นอนิจจังเลยมันเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเลยมันทนอยู่ไม่ได้มันเป็นไม่มีมันจะสลายหมดเลยนั่นคือกำหนดได้ ได้ยินหนอได้ยินหนอกำหนดทุกอย่างเดี๋ยวพอกำหนดได้มันเจ็บเดี๋ยวกำหนดเดินหนอพอกำหนดไปได้รอบรอบพระอานพอกำหนดเดินฝาเดินหนอเดินหนอเนี่ยพอกำหนดได้โอ้ไม่มีเดินเนี่ย สมาธิที่พูดเมื่อคืนเนี่ยโอ้ไม่มีเดินไม่มีไม่มีเดินเป็นธาตุธรรมชาติ พอไม่มีเดินนั้นไม่มี มีแต่สติตัวรู้ มันก็จะดับ มันไม่ยึดมั่นโอ้อย่างนี้เองพระอรหันต์จึงผู้ไม่แบกสังขารมีแบบไม่มี นั่นเราสะสมสะสมบุญเนี่ยบุญเป็นของทิพย์เนี่ย นั่นสะสมสติ นี่บุญที่มากคือการนั่นบุญที่มากสุดในการเราเป็นชาวพุทธก็คือ การเอาร่างกายเนี่ย มาเป็นบรรณาการนะมาปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชาเอาร่างกายเนี่ย เพราะร่างกายของท่านนะท่านรู้ไหมท่านเคยถ้าพวกอุบาสิกาโยมทั้งหลายชอบดูกระจก วันวันหนึ่งท่านเชื่อไหมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมาก ถ้าเราจิตไม่ละเอียดจะไม่เห็น บางครั้งรู้สึกงดงามบางครั้งรู้สึกห่อเหี่ยวบางครั้งรู้สึกทรุดโทรมบางครั้งรู้สึกมืดมืด <laughs> วันเดียวกันนะ <laughs> ถ้าท่านดูเพราะจิตเราเนี่ยจิตเราอะถ้าจิตเราผ่องใสมีความสุขมันนั่นจึงมีสิ่งเดียวที่ไม่มีมืดไม่มีเศร้าหมองคือบุญกุศล มันเสมอต้นเสมอปลายเลย นะ นั่นจึงพยายามรักษาบุญ นะ บุญที่ท่านมาปฏิบัติหนึ่งพยายามรักษาเนี่ยศีลให้บริสุทธิ์ทำศีลให้บริสุทธิ์สะสมจนพอศีลบริสุทธิ์มันทำให้เกิดความสุข ศีลมันแค่พระท่านถ้าท่านมาปฏิบัติธรรมจึงบอก เวลามาปฏิบัติธรรมแค่ท่านทั้งหลายมารักษาศีลอุโบสถศีลแปดบวชเนกขัมมะเนี่ย ท่านอยู่ที่บ้านยังมากก็ทานข้าวสามอย่างมีอาหารสามอย่าง แต่พอท่านรักษาศีลอย่างเคร่งครัดนะจะมีอาหารมาสามอย่างเจ็ดอย่างห้าแปดอย่างเลยมันมาเองเลย <laughs> อำนาจศีลไม่ใช่ธรรมดาแต่เราไม่ค่อยละเอียด โอ้เนี่ยนั้นเวลากลับบ้านเราทำตาม ถึงเราจะเป็นผู้ที่มันจะมีความประณีตพอมีความประณีตศีลคือการสำรวมศีลคือความละเอียด นะความละเอียดคำพูดคำจา นะ พอละเอียดยิ่งคนที่มีอายุเนี่ย พอมี ศีลละเอียดด้วยการบางทีก็ศีลที่อาตมาเน้นมากคือให้ท่านแผ่เมตตาเป็นนะ ให้ท่านแผ่เมตตาไม่มีประมาณนะเหมือนทานข้าวอย่างเงี้ยแผ่เมตตาให้คนใช้ให้คนทำให้คนเป็นเจ้าภาพให้คนที่ทานข้าวแบบเราให้พ่อให้แม่ให้ คนทั้งหลายให้ลูกให้หลานคิดถึงใครแผ่เมตตาหมดเลยเคี้ยวข้าวไปด้วย เวลาที่ให้เนี่ยถ้าใครทานอาหารสี่สิบนาทีรู้สึกมันนานเนี่ยแสดงว่า ผิดครู นะ มันเพลิดเพลินในการกำหนดเห็นเห็นความละเอียด เห็นความละเอียดเห็นความใส่ใจเนี่ยพอกำหนดไปเคี้ยวไปเห็นความละเอียดของอาหารที่เราทานไป จนเห็นว่าแม้จะได้ข้าวแต่ละก้อนมาจากการ หว่านกล้าถอนกล้าดำนาทุกอย่างมันมาเป็นกระบวนการเลยต้องเอาไปสี แล้วเอามาหุงเอามาต้ม มาตั้งหลายขั้นตอนแต่พอเราปฏิบัติธรรมเนี่ย พอมีบุญมันมาเองเลยมันมาเหมือนสมัยพุทธกาลเนี่ย เจ้าชายอนุรุทธะเนี่ย ด้วยอำนาจบุญที่ท่านทำไว้เนี่ย อำนาจบุญแต่อำนาจบุญที่ทำไปส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำกับพระอรหันต์ธรรมดา ที่เป็น ใน ส่วนใหญ่พระที่มี พระที่ทำเหมือนมนุรุทธะ ทำบุญใครทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าพุทธเจ้าที่ ตรัสรู้ด้วยตัวเองไม่มีไม่เป็นสาวกไม่มีไม่ไม่ต้องสอนใครแต่ตรัสรู้ตัวเองพุทธศาสนามีผู้ตรัสรู้ตัวเองก็หนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ธรรมด้วยตัวเอง สองปัจเจกพุทธเจ้า สามพระสาวกของพุทธเจ้าเนี่ยผู้รู้จัก ธรรมตามสมเจ้า พวกนี้เรียกอำนาจนั่นพอทำบุญ แต่ทำบุญใส่ใจทำบุญอย่างเข้าใจนั่นเวลาเราศึกษาธรรมะต้องศึกษาก่อนทำไมจึงเข้าใจจึงเข้าใจมองเห็น คนที่มีกินมีอยู่สบายเนี่ยล้วนแต่บุญกรรมที่ก็ทำไว้ จึงติดตามมาในชาตินี้ เรามาอยู่ชาตินี้ลำบากขัดสนยากจนเพราะเราไม่ได้ทำไว้มีความรู้สึกแม้แต่จะทานอาหารแต่ละมื้อกว่าจะได้มาบางทีน้ำตา กระเด็นจึงได้มาเป็น ได้อิ่มท้องหรือบางทีไม่ได้อิ่ม ล้วนแต่บุญแต่บางคนเกิดมามีวางไว้หมดเลย ตื่นมามีคนมาจัดให้หมดเลย ทุกอย่าง ล้วนแต่บุญกรรมทั้งหมด จำสอนพุทธศาสนาจะว่าอย่างนี้ นั้นพออนุรุทธะเป็น ด้วยเห็นชาติที่ตัวเองลำบากก็เลยเห็นพระ โดยไม่รู้ว่าเป็นพระเจ้าพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเดินบิณฑบาตเดินมา พอเดินมาตัวเองกำลังจะทานนะโยมมาคิดดูความ นะ ถ้าใครเป็นเบาหวานมาเมื่อวานไปฉัน ไปฉันเป็นเพื่อนของเจ้าคุณวัดสแกวัดพระรามหลวง ทำบุญครบ เจ็ดสิบสองอายุเจ็ดสิบสอง กว่ามั้ง เลย เพราะคนเป็นเบามันจะหิว มานั่งโต๊ะอาตมาอาตมาก็อาตมาก็ ทำ พอมีตักข้าวเสร็จ มีปลาตักใส่ตักใส่ให้ท่านท่านก็หิวความหิวเพราะนั่งรออยู่นาน <laughs> รับแขกก็จะมาท่านก็เลยฉันเต็มที่เลยทำไมคิดดูนี่ต้องเป็นเบาหวานร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> เพราะเบาหวานมันหิว <laughs> โรคไม่ใช่ธรรมดาโรคมันหิวทำไมเอาปลาตักใส่จานให้ตักตักสักให้ท่านนั่งฉันฉันกันนั่งดูแม่เรารู้เลยเป็นเบาหวานร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เพราะมันหิว <laughs> ถึงเวลามันจะหิว <laughs> แต่อนุรุทธะเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้น พอกำลังจะตักช้อนมองเห็นพระ โอ้อย่างนี้เองเราต้องทำบุญแล้วเนี่ย เอาไปใส่บาตรเลยยังไม่ได้ทานไปใส่บาตร ขออดมื้อ แต่การทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ความคำไม่มีได้มีแก่เราอาจารย์เลย เกิดชาติใดคำว่าไม่มีจะได้มีแก่เราก็เลยไปใส่บาตร พระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ผู้ มีเจโตปริยาน และอิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้เจโตปริยานกำหนดจิตใจได้เหมือนอภิญญาหกเนี่ย บุคคลที่ใส่บาตรเราเนี่ย เป็นการทำทานยิ่งใหญ่มากแม้เขาจะหิวเขายังเอามาทำให้เรา แล้วก็ปรารถนาว่าความไม่มีจะได้เกิดมีแก่เรา ทุกภพทุกชาติด้วยความ ในพระเจ้าก็เลยเอวังโหตุเอวังโหตุขอความสำเร็จความปรารถนาของท่านจงเกิดผลสำเร็จทุกภพทุกชาติเทินแค่นั้นแหละ รู้เกิดชาติใดนะจึงในถ้ามาเรียนพุทธศาสนาก็จะรู้ โอ้อำนาจบุญที่ก็ทำไว้ในสุดมาเป็นเจ้าชายอนุรุทธะ เป็น ลูกพี่ลูกน้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย นะนั่นพอ เล่นกันเล่นสกากันเล่นพนันกันด้วยความเป็นเด็กเล่นเจ้าชายเล่นกันเล่นเล่นไปเล่นมาเนี่ย แพ้จนขนมพนันด้วยขนมกินที่พี่เลี้ยงเอามาให้หมดเกลี้ยงเลย คนใช้นางสนมที่ดูแลบอกว่า ขนมหมดแล้วขนมไม่มี ความไม่มีเกิดมาไม่เคยได้ยินเนี่ย ก็เลยบอกพระสนมว่าไปเอาไอ้ขนมไม่มีนะมาให้เรา พระมารดาท่าน พระมารดาของเจ้าชายอนุรุทธะเนี่ย สลดใจมากเพราะลูกชายตัวเองพระโอรสไม่เคยรู้คำไม่มีนั่นเพื่อจะต้องการสอนลูกว่ามีคือไม่มีไม่มีคือมีเลยทำยังไง บอกพระสนมว่าเดี๋ยวเอาจานมาทำความสะอาดแล้วก็เอาฝาครอบเอาไปให้ขนมไม่มีคืออยู่ในจานเนี่ย พอไปตั้งไว้แค่นั้นเองท่าน ขนมไม่มี เอามาให้เพื่อต้องการสอนพระโอรสว่าขนมมีคือไม่มีนะ แต่อำนาจบุญที่ก็สร้างไว้ท่าน เทวดารักษาปราสาทไม่สามารถให้ขนมไม่มีไม่ได้ขนมไม่มีในจานนี้เทวดาจะศีรษะแตกเป็นเสียงเสียงอำนาจบุญมันยิ่งใหญ่มาก นั่นพอเปิดไปโอ้ขนมไม่มีพอ พระเจ้าชายอนุรุทธะเสวยโอ้โหรสชาติเด็ด รสชาติอร่อยต่อไปห้ามเอาขนมอย่างอื่นมาต้องเอาขนมไม่มีให้ทุกวันนี้อย่างนี้แหละนะ นี่อำนาจบุญท่านจำไว้มันเกิดขึ้น นะ หรือแม้แต่พระเนี่ยแต่มาเลยบอกบอกพระต่อไปเนี่ยมีท่านในวันนี้วันเกิดท่าน ท่านอาจารย์แดง เป็นญาติห่างๆตมานะอยู่บุรีรัมย์เพราะคนบุรีรัมย์ส่วนใหญ่เป็นญาติกันหมด <laughs> ว่าจึง ท่านเชื่อไหมฮะท่านทำประสานเนี่ย นั้นอำนาจบุญที่ทำไว้ หนึ่งพัน ปีจะมาทำครั้งหนึ่ง หนึ่งพัน ปีจะลงมาทำเพื่อรู้บุญกุศลมีจริง นะ พระอินทร์น่ะที่เราแผ่เมตตา ที่แผ่เมตตาท่านมาอยู่ Watklongtalong จะได้แผ่เมตตาให้พระอินทร์ได้ท้าวราชท้าว มหาราชทั้งสี่เนี่ยเป็นบริวาร มหาทรัพย์สินให้ทำวัดนะ นั้นอำนาจที่เขาทำบุญไว้จึงมาชาตินี้ มาทั้งหมด นะ นั่นคนที่มีอำนาจตัวนี้ได้ต้องถามมาทำบุญกับใคร ที่มีอำนาจตัวนี้ต้องทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ้นลึกชาติก็จะจะลึกชาติได้นะจะรู้ว่าการทำบุญกับพระสมณโคดมเนี่ย สมัยที่พระองค์ตรัสรู้ที่อินเดียเนี่ยท่านอยู่ชาตินั้นก็เลยไปทำบุญอธิษฐานจิตทำบุญปรารถนาใหญ่เพื่อช่วยดูแลศาสนาก็เลยเนี่ยมาทำเนี่ยกำลังทำที่บุรีรัมย์เนี่ย ทำปราสาทเก็บพระเกศาธาตุรวมพระเกศาทั้งพระ พุทธเจ้า ในภัตตกัปเนี่ยภัตตกัปนี้มีห้าพระองค์ นะองค์ที่สี่คือสมณโคดม องค์ที่ห้าคือพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยไปทำเก็บพระเกศาธาตุ นะเพราะองค์หนึ่งเวลาองค์หนึ่ง หมดศาสนาองค์ห้าพันปีก็จะลงไปร้อยเมตรใต้ดินเนี่ย องค์ต่อไปก็จะมาอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังเก็บ กลางกึ่งพุทธกาลคือเก็บพระเกศาธาตุของพระสมณโคดมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยอยู่เป็นทำเป็นหินแล้วต่อไปก็จะทำปราสาทหินใหญ่ครอบ นะแต่นี่หินหินยังไม่ใหญ่ แต่ก็ทำยากเพราะใช้หิน นะ นั่นหิน นั่นคือท่านทำเพราะสมบัติทั้งหลายมาเนี่ยรู้เลยว่าเคยทำไว้ก่อนจึงมา เหมือนพระท่านมา Watklongtalong เนี่ย ทำไมบางคนต้องมาไม่บางคนห่วงเอ๊ะถ้าเราไม่มาไม่มีคนมาแล้ววัดก็จะร้างสิ <laughs> คิดห่วง <laughs> หรือบางคนชอบทำความสะอาดเนี่ยถ้าไม่อยู่เดี๋ยวไม่มีใครทำความสะอาด <laughs> ก็จะสกปรกรุงรังคิดเป็นห่วงเขาคือเคยสร้างบุญกันไว้เคยสร้างกันมันอยู่ไม่ได้ <laughs> เพราะเคยสร้างกันไว้แต่พอมาแล้วเติมเพิ่มพลัง จากเคยหยาบเคยหงุดหงิดเคยฉุนเฉียวแล้วมาเรียนแบบยิ่งบรรมาฆบูชาเนี่ยโอ้การมาปฏิบัติธรรมคือมาทำตามพระอรหันต์ทั้งปวง ต้องสำรวมต้องมีต้องทำให้มีความสุขพยายามทำทำสุขเป็นแบบเพราะพระอรหันต์ทั้งปวงจะมีความสุขตลอดเวลา ถึงเราจะไม่เข้าใจสะสม บางทีเรามาสะสมเช่นเดินจงกรมมีความสุขนั่งสมาธิมีความสุขยืนมีความสุขภาวนามีความสุข ได้ ทำสมาธิมีความสุขแค่ไก่กระพีปีกงูแลบลิ้นจะพ้นทางอบาย อำนาจของความสุขเนี่ย ของการปฏิบัตินะ นั้นผู้ปฏิบัติพอมีความสุขเข้าใจความสุขเกิดจากการปฏิบัติจึงมีแรงบันดาลใจ จึงเวลาเทศกาลไหนๆก็ไม่ไปอ่ะช่วงไหนเขาไปเที่ยวกันไม่ได้อะไรหรอกสู้มาสวดมนต์ภาวนาไม่ได้เนี่ยหลายคนที่เขาจะ ไปทั้งหมดเป็นของปลอม บางทีกลับไปกลับมานอนโทรม ไม่สบายว่าสุขสุขกอไก่ สุขไม่สุขทรมานมันพวกพวกที่ไปดูกีฬาดูทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นความสุขกอไก่สุขไม่เกรียม นั่นเวลาพอมาเทียบกันระหว่างที่เรามาสวดมนต์ภาวนานั้นมันปฏิบัติธรรมเรามาไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาให้พ่อแม่แผ่เมตตาให้ นายหลวงแผ่เมตตาให้ประชาชนคนไทยแผ่เมตตามนุษย์ทั้งหลายโลกแม้แต่เครื่องบินจะตกวันอาตมายังแผ่เมตตาให้เพราะกลัวมันจะตามันจะตกแล้วทำให้บ้านประเทศไทยเราจะชื่อเสียงเสียว่าเครื่องบินตกเพราะเครื่องบินสุวรรณภูมิถ้ามันตกถ้ามันวิ่งแล้วมันเบรกไม่อยู่แล้วมันไปชนเครื่องบินทั้งหลายที่มันจอดระเนระนาดมันจะเสียหายมหาศาลแล้วทำให้ ทำให้เสียหายทั้งบาปทั้งกรรมแก่บ้านเมืองเรานั้นเลยต้องขอบุญ ได้ปลอดภัย <laughs> ปลอดภัยนั่นอำนาจบุญเป็นพลังงานแต่ไม่ใช่อาตมาถาขอให้คนเดียวนะ พระที่มีบุญทุกองค์จะต้องเหมือนกันหมด เป็นสัญลักษณ์ของ ผู้ที่ตามแบบพระอรหันต์จะปรารถนาทุกคนมีความสุขความเจริญปรารถนามนุษย์ทั้งหลายพบแต่สิ่งดีงามปรารถนา นั่นคือสัญสัญลักษณ์ของพระอรหันต์ จึงหมดความอิจฉาหมดความอิจฉามีแต่ปรารถนาทุกคนมีความสุขความเจริญ นั่นท่านมาเรียนแบบ นั้นให้เรียนแบบโดยเฉพาะการเรียนแบบด้วยความอดทนเรียนแบบ พยายามดูที่ตัวเองนั่นจะเข้าใจพระอรหันต์ให้ดูตัวเองแก้ไขตัวเอง บุญกรรมทั้งหลายมาจากตัวเราเองทุกอย่างทั้งหมดเกิดจากบุญกรรมเลยพอมองเห็นทุกอย่างที่เกิดจากการทำแล้วก็จะคลายจิตนะแผ่เมตตาไปด้วยพุทโธโชคดีพุทโธเจ้ากรรมนายเวรโชคดีพุทโธให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายโชคดีพุทโธพ่อแม่ข้าพเจ้าโชคดีพุทโธพุทโธมันจะคลายหมด บางทีคนไหนที่เป็นเคยไม่ชอบเนี่ยพอแผ่เมตตาไปโอ้มองไปโอ้น่าสงสาร ไม่รู้บางทีเกิดมันบางคนทำไมบางท่านเห็นไหมบางทีเกิดแม่เดียวกันพ่อเดียวกัน แต่พอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวทะเลาะกัน ไม่ช่วยเหลือกันเลยแต่มาไม่รู้สึก มีเงินเยอะด้วยไม่ทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินกันเอง ไม่คุยกัน ไม่เจอกันถ้ารู้ว่าคนหนึ่งมาหาอาตมาเนี่ยคนหนึ่งจะยังไม่มาตอนอาทิตย์หน้ามา เพราะไม่มีธรรมะ เพราะไม่รู้ว่าของทั้งหมดที่เราเป็นมีปัญหามาจากของปลอมไม่ได้ของแท้นั้นต้องเอาบุญความสามัคคีเป็นของแท้ความ ความเมตตากันเป็นของแท้เนี่ยเราต้องทำเอาสิ่งนี้เนี่ยเรียกเป็นรอยเรียกรอยพระอรหันต์ต้องเลียนแบบมีเมตตาซึ่งกันและกันอยู่เพื่อสร้างความดีร่วมกัน อยู่เพื่อช่วยเหลือกัน อยู่เพื่อทำให้คนที่อยู่ใกล้เรามีความสุขนี่คือรอยพระอรหันต์นั้นท่านต้องพยายามเลียนแบบตรงนี้เรื่อยๆแล้วสะสมสะสมจนได้แบบปุ๊บเป็น ตอนนี้จึงบอกถ้าได้แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระโสดาบันถ้าได้แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกเป็นพระสกทาคามี ถ้าได้แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอนาคามีถ้าได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกรธไม่เกลียดไม่ชังมีแต่ความบริสุทธิ์เรียกพระอรหันต์ <laughs> นั้นพูดไปไม่เข้าใจเราต้องปฏิบัติ <laughs> พอเวลาใกล้มากนั้นจะขอถวายท่านพระบัตรดรบัตรเปลี่ยนจันตูโมด็อกเตอร์อะไรนำท่านทั้งหลายปฏิบัติต่อไป <laughs> ให้ตั้งใจพิเศษนะอันนี้
ขอนิมนต์พระสงฆ์กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมกัน กราบ